มาแล้วมาแล้วจ้าสำหรับแนวทางหวยไทยนะคะสำหรับงวดวันที่ 16 ธันวาคมเข้าที่ 97 ตรงๆเลยสำหรับแนวทางแรกวันนี้นะจ๊ะสำหรับแนวทางนี้งวดที่แล้วให้มาเด่นที่เลข 7 นะจ๊ะท่านผู้ชม เข้าที่ 972 ตัวท้ายตรงๆเลยค่ะสำหรับงวดวันที่ 16 ให้มาแล้วมาชมกันเลยค่ะท่านผู้ชม มาแล้วมาแล้วจ้าสำหรับงวดใหม่วันที่ 16 ให้เด่นมาที่เลข 3 นะจ๊ะ 2 ตัวให้มา 53 63 73 และ 83 จ้า ส่วน 3 ตัวให้มา 753 863 และ 173 จ้า 483 ด้วยจ้ะท่านผู้ชม ขอบคุณแนวทางนะคะ ผิดถูกไม่ว่ากันมาชมแนวทางน้าอ้วนกันต่อเลยจ้ะท่านผู้ชม มาแล้วมาแล้วนะอ้วนมาแล้วจ้าสำหรับงวดที่แล้วเข้าที่ 97 ตรงๆสำหรับงวดใหม่ให้มาเด่นที่ 5 และ 6 นะจ๊ะ 2 ตัวให้มา 57 56 55 และ 54 68 67 66 และ 64จ้ะท่านผู้ชม 3 ตัวให้มา 957 956 และ 968 จ้าผิดถูกไม่ว่ากันนะจ๊ะ ขอบคุณแนวทางนะอ้วนจ้า ขอให้ทุกท่านโชคดี อย่าลืมกดติดตามไว้นะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดแนวทางข่าวสารของแนวทางหวยเด็ดๆ ดังๆ ของทุกสำนักจะรวมไว้ให้ได้ที่เดียวค่ะ ขอบคุณ